โอ้เป็นไงครับแซ่บบ่ครับ
แซ่บหลาย
สาวฝนแซ่บบ่
เมียนใหญ่ลาว
แซ่บวิ่งแซ่บบ่
แซ่บอยู่ครับ
คุณเซน
งานจะนับ
เฮ้ยเฮ้ยเอออย่าภาษาคือกันเด้อบัดนี้เอาเริ่มไหมเริ่มไหม สาวฝนแซ่บบ่
เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ
เอาเจ้าของตัวเราหนึ่ง
เออเริ่มเลย
เอาภาษาอะไรเอาภาษาอะไร
เอาภาษาอังกฤษก็ได้
เอา
Very good.
โอ้
มาเตรียม
แซมวิ่ง
แซ่บหลาย
วุ้นโอ้อันนี้อังกฤษ อันนี้อีสานบ้านเฮาอันนี้เขมร
เอา
อ้าวสาวนุ่น
สุโข
ยังก่อนนะอะไรนะ
โซโคยแล้ว โซโคยนะ
โอ้มันแปลว่าหยังล่ะ ภาษาหยังนี่
เอาบอกบุตร
ภาษาหยัง
แซ่บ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 
บอกไม่
ภาษายังกับสามารถ
บอกไม่เบิก
อ้าวเสียวุฒิเสียวุฒิ
อีหยังบาดนี่
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บยังแซ่บหลาย
เล่าไปแล้วเล่าไปแล้ว
ถามว่าแซ่บอยู่นี่จะได้บ่อ่ะแซ่บหลายนี่แซ่บอยู่เนาะ
บ่ได้บ่ได้
ได้ตัวเนาะ
ได้แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ติโอ้อนุโลมอนุโลม
อันนี้
เอาตะหม้อ
แอมแรง
ฮะยังก็
แอมแรงแอมแรง
ภาษาหยังนี่
ภาษาสวย
โอ้สวยเออเอาบ่ซ้ำกันเอาสยกล้องซิ่ง
ผมแอมคลังครับผม
แปลว่าหยัง
อ้าว
อร่อยเทะ
โอ้
เอาเสียเอียวอ่ะ
พี่เอ๋ว
แอมมาเลยนะเนี่ย
ภาษาหยังบัดนี้
ให้บริเกอร์แบบนี้
กลางโปตากลาง
โอ้
จะดุยแน่แอมมาเลยแน่
โอ้
มองแน่ก็ซ้ำแน่แน่แน่มองแน่แน่แน่ซ้ำฮะซ้ำมาเลยแน่แน่เนาะ
โอ้ของผมก็อร่อยจังหู้
เออเนาะก็มีคน
โอ้ได้ทุกคนได้ทุกคน ได้ทุกคนได้ทุกคน
ไปบอกเพื่อนแน่ไปบอกเพื่อนแน่ไปนั่นน่ะเสื้อขาวนั่นน่ะ
อันฮะ
เร็ว
เมื่อกี้เราดูฝั่งของแขกกันแล้วครับ คราวนี้มาดูฝั่งของแม่ครัวกันหน่อย ฮะ
ไม่ใช่แขกค่ะไทยแท้
ไทยแท้เลยบอกอันนี้รับบทเป็นแม่ครัวใช่ไหมครับ เป็นทุกอย่างเลย เป็นเด็กเสิร์ฟก็ได้ โอ้ ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย คนนี้ชื่ออะไร อะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อบางค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อบางค่ะ
บาง
กฐินมาอีกเลยกฐินบ้านนี่ม่วนแฮง
เมื่อใดล่ะแม่
กฐินวันที่22 23ทอด
อ๋อ
23 23มามือทอดเด้อ
มาทอดอยู่นี่
กฐิน
อันนี้น้องบาง
ฮะ ปาง
น้องปาง คนนี้ล่ะ
พี่ค่ะหนูชอบคนเข้ม
ชอบคนเข้มๆเอาคนไหนดี
ๆโอ้เดี๋ยวสิทายให้เบิ่ง
อ๋อ
อิ่มแล้วอย่าเพิ่งกลับเด้อ
เอาคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
มาถวาย
น้องปาย คนต่อไป
แล้วก็รับพร
สาวเตย โอ้ ไม่เป็นแต่สวยๆเลยวันนี้ แม่ครัว คนนี้เขาบอกทีเด็ดเลย
สำหรับลูกหลานเด้อ
เราเนี่ยแหละ
หนุ่มน้อยสาวใหญ่
ชื่ออะไรครับ
เล็ก มาเก็บเด้อ
ฮะ สาวหน่อย รุ่นเดียวกันหมดหรือเปล่าเนี่ย อายุเท่ากันหมดเลย เท่าไหร่แล้ว
8
โอ้18 บวก ได้ คนนี้นะครับ
พอไม่เอ่ยนามได้ไหมคะ
ได้ครับโกหกมาก็ได้
เจอดิมินไน
สาวฝน คนสุดท้าย สาวเบนซ์นะครับ วันนี้เป็นแม่ครัวที่ วัดอะไรนะ วัดป่าอะไรนะ วัดป่าบัวหง
กลุ่มนี้เขามาวัดนี้ตั้งแต่เพิ่นมาตั้งวัด
กลุ่มไหนแม่
นี่กลุ่มนี้แหละ
สาวๆกลุ่มนี้บอกอ๋อ
ตั้งแต่เรามาตั้งวัดกะกลุ่มนี้ล่ะ
ครับ ยังเกาะ เดี๋ยวเอาให้เด้อ <laughs> นี่ครับแม่ครัวครับมุมแม่ครัว วันนี้พระป่าอิฐหินปูนทรายครับ ขอติ๊กเกอร์วะติ เอาพี่เอาจานไปไหนนั่น
ช่วยเก็บของ
อ๋อมาช่วยเก็บน้องเขา ครับ
22กับ
22 23 ตุลา
พฤศจิกา
อ๋อ อ้าวเชิญชวนเชิญชวน
มือมันโดนแล้วเก็บ
อ้าว นึกว่าจะมาเก็บเอง
เอาก็ให้นี่เก็บไหม
อ๋อไปเอามาจากน้องเขาให้คนอื่นเก็บ เดี๋ยวดูตอนเอาไปส่ง
แล้วเขาจะเก็บยังไง ทีนี้เขาเทปละกันเลยบอก
18 บวกหมดแล้ว ปลอดภัย แต่ว่า
ปลอดภัยไว้แล้ว
แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ ไม่ต้องรีบครับ แต่หลวงพ่อนั่งรอแล้วครับ เอาไงดี ปะ
เขาไปเก็บไว้ไหน
ไม่ต้องรีบหลวงพ่อนั่งรอแล้ว
เอา กินเสร็จแทนที่สิทาเฮ็ดพิธีเนาะ
สองสาวนี่ว่าไงครับ อ้าวไม่สนใจเราเลยพี่เอ๋
ไปไหนหมด
หลวงก่อนหน้านี้พระอาจารย์แกบอกว่าไม่ต้องรีบนะครับกินไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าดูความพร้อมของหลวงพ่อดิครับ จะรีบจะไม่รีบได้ยังไงครับดูดิครับ <laughs> เอ้าก็หลวงพ่อเป็นคนประกาศเองว่าไม่ต้องรีบ แต่ว่าดูสิครับ <laughs> ความพร้อมของหลวงพ่อนี่มาดูใกล้ๆหน่อย <laughs> นี่ครับ พระอาจารย์บอกไม่ให้รีบ แต่ว่าพระอาจารย์เนี่ยพร้อม 100% แล้ว นี่มาดูหน้าที่ของแม่ครัวกันหน่อย วัดนี้น่ามาทุกวันเลยครับ <laughs> ฮะ โอ้บ่ได้มาซุมื้อติ
แม่จ้า
โอ้มาแต่มื้อโอ้ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ
ได้ยินแบบนี้ไม่น่ามาทันที
<laughs>
แม่มีลูกสาวไหมครับ
แม่ไม่จะหลานลูกสาว
อันนี้หลานนะครับ
หลานสาว
โสดป่ะครับ
คันบอกว่าผู้หญิงเหรอ
ฮะ
คันบอกว่ามาผู้หญิงสิว่าจังได
ห่วย ผมมากขึ้นเนาะ
โอ้ ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็นใจเย็น อ๋อ
นึกว่าน้องผู้ชายนะ
อ๋อ
ไม่ใช่น้อง
บอสนึกว่าอะไรไม่ได้ว่าหันนี่นึกว่าอะไรเด้อ
อย่าไปจีบลูกสาวเขา
<laughs>
แม่เฒ่าเขาอยู่
ว่าถ่ายชื่อตอนต้องท้ายว่าเดี๋ยวแจ้งสาว
นี่ยังล่ะ
ว่าท้ายดอกไปตั้งท้ายว่าเดี๋ยว
โอ้ท่านทาพ่อเด็กแท้ผู้สาวห่วย
บ่ได้แซ่ผู้สาว
เอาแล้วครับ
เอาเป็นยังไงมากเลยเดียว
ไปนั่งรอไปเชิญเชิญเชิญครับบ่ต้องฟ้าวครับหลวงพ่อพร้อมแล้วครับ เอี๋ยวเอาไมค์มาประกาศเอิ้นพี่น้องเข้ามา ไป
เอาได้บ่ เอานี่ได้บ่
นี่พัดลม
พร้อมกับเชิญเด้อลูกหลาน เจ้าภาพ เจ้าศรัทธาทุกคนทุกนามทุกรูปเด้อ ขึ้นมาร่วมด้วยช่วยกัน
โอเคครับผม
มาร่วมถวาย
หมดเวลาแซวแล้วครับ
บุญยังไม่สำเร็จนะ เพราะว่าบุญจะ
ต่อไปก็จะทำพิธีถวายครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
ถือว่าเราได้ครึ่ง